คำที่ใช้เรียกแทนความเป็นพระโสดาบัน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกย่อมมารู้ประจักษ์ถึงเหตุเกิดและความดับแห่งโลกตามที่เป็นจริงอย่างนี้ในกาลใด ในกาลนั้นเราเรียกอริยสาวกนี้ว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิบ้าง ว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะดังนี้บ้าง ว่าผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้วดังนี้บ้าง ว่าผู้ได้เห็นพระสัทธรรมนี้ดังนี้บ้าง ว่าผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ว่าผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ว่าผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้วดังนี้บ้าง ว่าผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำระกิเลสดังนี้บ้าง ว่ายืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะดังนี้บ้าง ดังนี้แหล